รถไฟมาแล้วครับ อาจารย์มันกินดังเป็ดเป็ด
มาต่างเล่นไหน
เรียนนู้มั่งเรียนนู้มั่ง
เล่นโน่นเหรอจ้า
ขอสต็อปคลิปนะครับ
เอาต้มมาเลยเดี๋ยว เนี่ยแหละเป็ดๆเลย
เมื่อกี้ไข่เอ็ดเม็ดนะครับนี่อยู่ที่บางน้ำเปรี้ยวนะครับนี่ครับรถมาครับ บางน้ำเปรี้ยวผ่านบางน้ำเปรี้ยวนะครับ
มาถึงใจป่านโน่นเลยป่านบางนะรถรถรถมาถึงบางเปรี้ยว
ที่นี่สถานนี่บางน้ำเปรี้ยวนะครับตรงนี้ครับ เราอยู่กรุงเทพนะครับเราครับไม่รู้ครับ
โอ้น่าจะเป็นหลังโน่น
มาเลยครับออฟตันนะครับ
สี่หนึ่งหกครับ ได้ได้ได้ช่วยช่วยนะ
เครื่องยนต์ เอ็ม ที ยู นะครับมาแรงมากครับ เอ็ม ที ยู เยอะมากครับ เอ็ม ที ยู ครับ วันนี้มา เอ็ม ที ยู นะครับสี่หนึ่งสี่หกเหมือนเดิมครับ ไม่น่าใช่หรอกครับสีแบบนั้นนะ
อ๋อใต้เลยใต้เลย ใต้เลย
มาแล้วครับ
มาแล้วครับ สี่หนึ่งสี่หกหรือเปล่านะครับลองดูนะครับ
สี่หนึ่งสี่หกจริงๆด้วยครับ
สี่หนึ่งสี่หกครับ บายบายครับบายครับ
ขอรอเล่นวีนะครับ
บ๊ายบาย
ลมเย็นสบายนะครับลมเย็นนะครับ แหมรถ
บ๊ายบาย
รถไฟมาลมเย็นมากครับหนาวครับ
ไปแล้ว ไปแล้วครับ
เมื่อกี้เมื่อกี้ฝนตกครับ ฝนตกจะไม่หนาว
แต่ตอนนี้กำลังกินถ่ายไปเรื่อยๆนะครับขยายได้นะครับ
กำลังกินขนมปังนะครับ
ขยายได้แล้ว
ปล่อยเสร็จแล้วครับ
รถมาตรงนี้แปดโมงพอดีครับเฮ้ยมีรถมาอีกหนึ่งกระบวนครับ
เดินทางสู่
มีรถมาอีกหนึ่งกระบวนครับ
รถสินค้าครับ
ใช่ครับทางโน้นครับ
มีไฟนะครับ
เราถ่ายต่อเนื่องนะครับต่อเนื่องไปเลยครับ
เดี๋ยววันนี้รวมสองคลิปนะครับ
รถไฟเราก็ขึ้นเนินไปแล้วนะครับ
แล้วก็ไปถึงเนินตรงที่เราถ่ายวันตรงนู้นนะครับ
จริงๆด้วยนะครับ
ไปจริงๆครับ
ทางโน้น
มาแล้วครับตามมันมีกันวนนะครับรถสินค้าครับ ซี เอส อาร์ ชิซูเยียนะครับ
โน้นแน่เลยครับ
ต้องไปทางนู้นนะครับรถโดยสารทางนี้ครับ
จริงนะครับ
ก่อนนั่งทีเอ็นทางนู้นนะครับไฟสองทางนั่นก็ไฟบ้านนะครับ
หรือ ไม่น่าจะไฟบ้านนะไฟอย่างนั้นนะครับน่าจะเป็นหัวรถจักรนะครับ
ซี เอส อาร์ นะครับจริงๆด้วยนะครับมันสองกระบวนนะครับวันนี้ครับมันจะมีปากจักเข้ตรงนี้นะนี่ครับปากจักเข้นะครับไม่ใช่หัวจักเข้หัวจักเข้นะครับปากจักเข้ ครับนี่หัวแหลมๆนะครับ เขาเรียกว่าไม่อยู่ตรงสะพานแต่ว่าที่เราไอ้ดูครับมันจะไม่มีนะครับ
หัวจะลงมา
ปากจักเข้นะครับ
ปากตะเข้อีกอันหนึ่งนะครับ
ด้านในมันจะไม่มีอะไรครับกว้างเขตไม่เห็นขึ้นเนินมาเลยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวรอสักแป๊บครับ แบบที่โมงอ่ะแปดโมงซึ่งแปดโมงตรงเลย
แปดโมงพอดีตรงนี้
เสียสามันจริงเหรอเสียสา
ลงไหนเร็ว
เห็นแล้วเห็นกล้วยนั้น
เนย
ที่มาวาง
เนยโตไม่ใจเย็น
อ๋อตรงนี้มันเป็นรางรถไฟทางครู
ของกู
ทางครูมันคือว่าไงวะ
นี่ขึ้นเนินมาเลยยัง
เดี๋ยวปล่อยเองเหรอ เขาก็แลกกันนะ
ไหนยินอะไรมันจริง
ติหน้าไอ้บู มันใจบอกฮะ เดี๋ยวจะแบบไอ้นี่มันนี่มันเศร้านะฮะนี่มันเศร้าลักเกนได้บ่
นะ
มันลักเกนอะตัวนั้นไม่มัน
ไปไหนนะ
มันมาจุ่ม
เจ้าเจ้าของเก้านู่นเนาะ
เออ
ก็อีกนี่
ตัวเราเดินไปดีวะ
เดิน
วันนี้เลย เฮ้ย มันมามั่งดิจ้า เฮ้ย น่าน่าไม่น่ามีอ่ะสีเดียน มันแป้งมากเลยนะ
แม่งกลุ่มนี่นะ
นี่คือ นี่คือแผงควบคุมนะครับ
กลุ่มนี้
ของอบยย่อมาจากบางน้ำเปรี้ยวนะครับ โบกันนะครับ
จ้องโหลเรือของเกือกบอกเฮ้ยมาจ้องโหลเรือ
เกระบอกแถวหน้าไป
โอ้ยไปช่วยเกือกโบ
จงเรือบอกไม่ใช่ กระบอกนี่ก็ต้อง ลาไปก่อนนะสำหรับบารถไม่น่ามาครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
ถ่ายวิวทุ่งนาหน่อยครับครับสวัสดีครับถ่ายวิวทุ่งนาโชว์หน่อยครับ